อวดฉลาดสินะ
ค่ะและชายหาดนี้นะคะคือชายหาด Gwangalli นะคะชายหาดนี้นะคะมีชื่อเสียงด้านหาดทรายที่สวยงามทอแสงริบยับสู้กับพระอาทิตย์นะคะและน้ำทะเลของหาดแห่งนี้นะคะมีอุณหภูมิที่อบอุ่นสบายเหมาะแก่การนะคะลงไปแช่น้ำแต่ไม่ถึงกับเอาไข่นะคะลงไปลวกนะคะเพราะว่าอาจจะไม่สุกอาจจะแค่สบายๆพอสวยงามทอแสงริบยับเหมาะแก่การลงไปเล่นน้ำและหาดแห่งนี้นะคะเก๋ไก๋มากนางจัดงานเทศกาลตลอดทั้งปีเลยสวยงามเช่นเทศกาลชมดอกซากุระบานมาบานมาบานกันหน่อยมาดอกซากุระบานไม่ใช่นะคะนั้นดอกกระเจียวบานที่ชัยภูมิและงานแสดงคอนเสิร์ตหรืองานจุดพลุดอกไม้ไฟนางมีตลอดทั้งปีเลยสวยงามทอแสงริบยับและที่สำคัญนางมีรีสอร์ทโรงแรม5ดาวนะคะและลานตาทั้งสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆครบครันนอกจากนี้นะคะหาด Gwangalli เนี่ยยังได้สมญานามว่าเมืองแห่งคาเฟ่สวยงามทอแสงริบยับบริเวณของชายหาดของสองข้างทางตลอดทั้งแถวเลยนะคะมีทั้งผับบาร์คาเฟ่ทุกอย่างนะคะที่ฉันใจแตกที่นั่นมาแล้วก็อยากจะให้เธอไปใจแตกกับฉันบ้างที่นั่นนะคะคุณจะสนุกสุดเหวี่ยงไปเลยนะคะถึงเช้าเพราะนางแซ่บกันถึงเช้าเลยใครมาปูซานบอกเลยนะคะว่าพักแถวหาดเนี่ยนะคะก็จะมีความเก๋เพราะว่าได้ทั้งวิวทะเลได้ทั้งสถานที่ท่องเที่ยววัยรุ่นที่นั่นแซ่บที่สุดนางมาอยู่กันที่นี่รวมตัวกันค่ะเละเทะ